ออกงานบ่อยมากทุกวันเลยไหม
ใช่
วันเว้นวันเลย
ประมาณก็ประมาณนั้นค่ะแต่ว่าถ้าแบบทำงานอย่างอื่นก็คือทำทุกวัน
เออมันยังไงมันร้อนเงินมันเกิดอะไรขึ้น
มันก็ชอบทำงานด้วยแล้วก็เราก็เป็นลูกคนเดียวด้วยอะไรเงี้ยอยู่บ้านมันก็
เออ
เหงาก็เลยออกมาทำงานเจอพี่ๆดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าพี่ๆก็อยากจะคุยกับเราด้วยอะไรเงี้ยเราก็ดีใจ
เออ อืม เออเออเป็นเพราะว่าอยู่นิ่งไม่ได้ด้วยไหม
น่าจะด้วยมั้งคะชอบทำงานด้วย I love my job เอางานมาอีก
อื ม เออ
นี่คือ keyword
เออหลายคนบอกว่าทำงานเยอะหาเงินซื้อที่ดินเพิ่มหรือเปล่า
ก็ โบอ่ะไม่ได้หา <laughs> เงินเพื่อซื้อที่ดินนะ คนซื้อก็เป็นแม่อะค่ะแม่จะซื้อแม่ก็ซื้อเก็บไว้แหละเผื่ออนาคตอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ ซื้อเยอะไหมตอนนี้ที่ดินของเรา
โบไม่รู้ว่าเยอะไหมแต่ว่า
แต่ก็ทุกจังหวัดในประเทศไทย
ไม่ยังไม่ถึงบางพื้นที่มันแพงมาก
เออ
แพงมากจนเราก็โอ้โหอันนี้คือ ถมที่ด้วยทองปะ
เออก็แสดงว่าเราไปตามดูทุกพื้นที่ที่แบบขายเลยอย่างนี้เหรอ
ก็เวลาไปทำงานก็จะเจอแบบว่าเขาติดป้ายขายอย่างเงี้ยค่ะ
แวะดูแวะโทรหา
ก็โทรบ้าง
เออ
ก็โทรให้รู้ว่าโอเคพื้นที่นี้ราคาประมาณนี้เราก็อยากรู้เฉยๆอาจจะยังไม่ได้แบบว่าครอบครอง
<chuckles> เออ เออคนอื่นสะสมทองเราสะสมที่
เราก็ทำหมดอะค่ะใครว่าดีก็สะสมให้หมด
เออ
มันไม่ถึงสะสมหรอกมันแค่ที่ปกติเพราะว่าจริงๆแล้วที่ดินเราอาจจะมีแค่ตรงนี้แต่ว่าจังหวะแม่แพนกล้องมันอาจจะรอบ
เออมันดูใหญ่เนาะเออ
มันเลยดูกว้าง อืม
อย่าง
หลักๆก็จะเป็นที่นู่นใช่ไหมคะกาญจนบุ
ที่การ
กาญจนบุรี
รี
ใช่ค่ะที่การ
มีที่เดียวไหมคะที่แบบเนี่ยเยอะสุดน่าจะเยอะสุด
ใช่ตอนนี้เป็นที่เดียวเป็นที่เดียวซื้ออยู่ที่เดียว
อืม เป็นที่เดียวที่เราแบบ
อ๋อ
แล้วก็เป็นที่เดียวที่แบบว่าสร้างแบบบ้านสวนที่นั่นด้วย
จริงๆบ้านตรงนั้นสร้างไว้ให้ป้าๆแม่ๆเขามีที่หลบแดดค่ะเพราะว่าที่กาญตอนกลางวันแดดจะแรง
<chuckles>
แรง
มาก
เออ
มาก
แต่ว่าพอแบบบ่ายสามเป็นต้นไปเนี่ยเขาจะเย็นแล้ว
อืม
อากาศจะมีลมและลมแรงคือปกติกาญอะลมแรงมากๆอยู่แล้วค่ะแต่แค่แบบเขาเป็นช่วงจังหวะแดดแรง
เออ
เขาจะแรงตั้งแต่แบบ10 โมงจนถึงแบบบ่ายสองแล้วหลังจากบ่ายสามก็คือร่มแล้วค่ะก็เลยรู้สึกว่าเป็น
อืม
location ที่แบบ น่าจะทำนู่นทำนี่ได้อีก
เออเห็นแม่แบบทำสวนด้วย
แม่แบบผิวเปลี่ยนสีไปเลยอะเพราะแม่ลุย
<chuckles> เออ
ทำสวนข้าวโพดเหรอไร่ข้าวโพด
อืมไร่ข้าวโพดเออ
ไร่ข้าวโพดสวนชมพู่อะไรเงี้ยเขาก็ happy เขา
เขาจริงจังขนาดนั้นโบ
ประมาณหนึ่งเลยค่ะก็เรียกว่าเป็นคนสวนคนหนึ่งเลย
เออ คือผลผลิตออกมานี่พร้อมเป็นแม่เป็นแบบ
พร้อมแจก
<chuckles> พร้อมแจกเอา
คือตอนนี้ยังไม่มีอ๋อแต่แม่มีปลูกข้าวด้วยเป็นข้าวแบบ
เออเออเออโอ้
ปลอดสารเคมีเหรอ
อืม
เขาก็ทำเองทำอะไรเองเขาก็เต็มที่
เรา เราได้ไปร่วมช่วยแม่เก็บ
หนูไม่ว่างเลยส่วนใหญ่จะเป็นแบบหน้าที่คอยโอนเงินให้ค่าปุ๋ย
เออ
ค่าดีอะไรเงี้ยค่าคนงานอะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบ
เออ อืม
ครับในวันที่เราแย่มีแม่ให้โอนตังค์
เออ
อย่างที่ดินที่ซื้อไปนี่คือเอาจุดประสงค์คือเอามาทำการเกษตร
การเกษตรเลยค่ะแต่จริงๆก็มีที่ที่อยากจะทำแบบ เขาเรียกว่ารีสอร์ทบ้างทำร้านกาแฟบ้างอะไรเงี้ยแต่ก็อันนั้นก็เป็นเป้าหมายในอนาคตแต่ก็ต้องดูที่ดินที่ถูกต้องด้วยเพราะว่าเราซื้อที่ดินเอาไว้เพื่อทำการเกษตรก็คือตรงนั้นเขาเพื่อทำการเกษตรจริงๆไม่สามารถทำอย่างอื่นได้อะไรเงี้ย
ซึ่งที่ดินตรงนั้นมันค่อนข้างจะสูงด้วยหมายถึงราคามันค่อนข้างจะแพง กับทางแบบติดเขาด้วยอย่างเงี้ยป่ะ
ไม่เท่าไหร่ค่ะ ไม่เท่าไหร่เพราะว่าเป็นที่การเกษตร
อืม
ใช่เราซื้อเพื่อมาทำไร่ทำนา
อืมณตอนนี้ที่เสียไปกับที่ดินราคาประมาณกี่ ร้อยล้าน10 ล้าน
โอ้โฮสาธุ
เออ
อย่าเสียประมาณนั้นเลย
<laughs>
โอ้โฮเยอะมากถ้าเสียไป100 ล้านไม่ถึงค่ะ
อืม
ไม่ได้เยอะขนาดนั้นประมาณหนึ่งดีกว่าก็คือเท่ากับคนทำการเกษตรปกติ
อืม
ไม่เยอะทุกคนดูแบบเหมือนเราไปกว้านเป็น
เป็นเศรษฐีนี
เมลดา
เออหลายคน
ไงเป็น
บุรี
ก็ว่าอย่างนี้มาอย่างเงี้ย
เศรษฐีนีหลายคนก็บอกว่าเออนี่แหละ
โอ้โฮ
เมลดาเศรษฐีนีคนต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ขอให้ได้เป็นค่ะ
<laughs>
ถ้าได้เป็นก็ดีค่ะแต่ตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นนั้นค่ะกำลังเก็บสอย เขาใช้คำว่าอะไรนะเก็บสอยห้อยตาม
เก็บสอยห้อยตาม
เก็บหอมรอมริบ
เก็บหอมรอมริบ
เออ
อะไรอะ
หลังจากนี้ก็จะเล็งซื้อต่ออีกไหมคะหรือว่าแบบมันพอแล้วหรือว่าแบบไป
<laughs>
หนูว่าณตอนนี้พอแล้วณตอนนี้น่าจะรอผลผลิตดีกว่า
เรื่อย
อืม
ใช่ โอ้โฮ พอแล้วแหละแม่
สั่งห้ามแม่ไหมแบบว่าแม่หยุดพักบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ห้ามห้าม ห้ามค่ะเพราะว่าบางทีแดดแรงไปกลัวแม่แบบเป็นลมแดดใช
ๆฮิสโตกด้วยเนาะแบบ
เออเออเออ
่ๆ
มันแรง
เพราะผู้ใหญ่เขาก็มีความดันสูงด้วยอะไรด้วยก็เลยแบบเป็นห่วงแกตอนนี้ก็คือนั่นแหละค่ะแกก็สร้างที่พักเอาไว้กันแดดมีห้องน้ำอาบน้ำมีอะไรอย่างเงี้ยก็สบาย
อืม พี่โบลงไปดูที่บ่อยไหมคะ
ก่อนหน้านั้นไปบ่อยค่ะช่วงก่อนหน้านั้นแต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยแล้วเพราะว่าแม่เขาก็บอกว่าก็เป็นนายเป็นนายอะไรไปแล้วก็เธอก็ตรงนั้นแหละเตรียมโอนตังค์
<laughs>
รวมทั้งหมดกี่ไร่แล้วคะพี่
ร้อย
เลยเหรอแม่สาธุ
ไม่รู้อะเออ
ไม่น่าจะ10มั้งคะ
แค่ที่กาญใช่ไหมพี่โบโอ้10 ไร่
เพราะ ใช่ๆไม่ 10ไร่มั้ง10ไร่เปล่า น่าจะประมาณ10ไม่เกิน10ค่ะไม่เกิน
อืมยังไม่รวมที่แม่ไม่ได้บอกเราด้วย
เพราะว่าเอาไว้ทำนา อืมน่าจะ
<laughs>
มั้งแต่ถ้าที่แบบประมาณก็เคยได้ยินว่าแม่ซื้อ5ไร่2ไร่เก็บไปเรื่อยๆใช่ส่วนใหญ่เป็นที่ของแบบญาติๆด้วย
อ๋อกระจายกระจายไปเรื่อยๆมันอยู่ละแวกเดียวกันใช่ไหมพี่โบ
ไม่ค่อยอะคะไกลๆมีละแวกเดียวกันบ้างกระจายๆบ้างแต่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบกระปุกกระปุกกระปุกอะไรอย่างเงี้ยอืม
อย่างที่ดินอันนี้พี่เล็กได้ช่วยตัดสินใจอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ ให้หรือว่ารับรู้
ที่ดินตรงภูเขาพี่เล็กช่วยตัดสินใจอะ
อ๋อ
ตอนแรกจริงๆก็มองไว้ว่าอยากจะทำอะไรที่แบบ ให้คนได้มาชมวิวชมอะไรกันแต่ว่า
อืม
มันทำไม่ได้มันเป็นที่การเกษตร
เออ มีผืนไหนที่จะเป็นเรือนหองาม
โอ้โฮ โคตรจะไกลเลย <chuckles>
เออไม่แบบว่าแบบ
แบบ ไม่ใช่ location ไกลนะดูเป็นอนาคตที่ไกล
เออ
มากๆโอ้ยัง ไม่คิดยังไม่คิด
เผื่อบั้นปลายอยากจะพากันแบบไปทำสวน
ตายายทำสวน
ทำเจอตายายทำสวนอะไรอย่างเงี้ย
โห มันก็จะรีบเป็นตายายเกิน
เออ
เดี๋ยวค่อยละกันอันนั้น
เออ
น่าจะ อีกนานเลยค่ะอีกนานอีกนานให้เป็นเรื่องของอนาคต
อย่าง
เพราะเราก็ไม่รู้เนาะ
อืมอืม
อาจจะแบบหกล้ม
เออ
เออ
จากลากันไปอะไรเงี้ย
อย่างชีวิตคู่อย่างเงี้ยพี่โบมองกับพี่อาเล็กไปถึงแบบขั้นไหนอะไรอย่างเงี้ยแบบวางรากฐานหรืออะไรเงี้ย
เรามองไปไกลอยู่แล้วคุยกันทุกเรื่องอยู่แล้วแต่ก็นั่นแหละค่ะ
อืม
คุยไว้ก่อน
เออ
สุดท้ายแล้วอาจจะไม่ได้ใช้ร่วมกันก็ได้
เออเพราะแม่เราชอบใส่แคปชั่นแบบว่าอยากจะ
เออ
แม่กับโบไม่ต่างกันค่ะคนไทยแปลว่าพูดไปเรื่อย
เออ อืมอย่างในละครแบบมันมีแบบบางช็อตแบบไม่อยากแต่งงานแล้วเป็นชีวิตจริงของเราล่ะคะเรายังไงบ้าง
และเมื่อก่อนคิดว่าอยากแต่งงานมากๆเลยค่ะสมัยนี้ปัจจุบันนี้โบรู้สึกว่า มันมีอะไรหลายๆอย่างที่มันยังไม่แน่นอนเนาะ
เออ
มันเป็นเรื่องที่ต้อง มั่นใจจริงๆเพราะสุดท้ายแล้วแต่งงานกันบางคนอาจจะพอใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันน่ะอาจจะไม่ใช่ก็ได้
เออ
อืม โบเลยรู้สึกว่าแต่ก็นั่นแหละค่ะสังคมไทยเขาก็ค่อนข้างจะโฟกัสว่าแต่งงานไปแล้วถ้าหย่าไปแล้วคุณถือเป็นแม่ม่าย
เออ
แต่จริงๆแล้วมันคือ คุณต้องมองด้วยว่าพอแต่งงานกันไปใช้ชีวิตกันไปอะถ้ามันไม่มีความสุขอะโบรู้สึกแค่ว่ามันไม่ต้องทน อย่าทนอยู่กับอะไรที่มันทำให้แบบตัวเราเองเราควรจะรักตัวเราเองมากที่สุด
อืมอย่างใน part ของการเป็นแฟนมันมีอะไรต้องปรับเพิ่มไหมคะ
ตลอดเวลาค่ะหลายๆเรื่องเนาะเพราะว่ามันคือคนละพ่อคนละแม่กันอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เลยต้องแบบ
อืม อืม
นั่นแหละ ปรับมันไปเรื่อยๆทุกวันพ่อแม่ทุกวันนี้ยังปรับอยู่เลย
อืม เออ อย่างกำลังใจก็ยังแบบมี moment หวานให้กันตลอดดอกไม้ช่อโตแต่คำว่า23จากงานที่แล้วมันคืออะไรยังไงคะพี่โบคะ
ที่เราอุบบอกไม่ได้บอกไม่ได้ ก็ยังไม่อยากบอก
ไม่รู้ไปคิดกันเอง
เออ
เออ
ไม่บอกหรอกอยากแบบเป็นดารามีเรื่องส่วนตัว
เออ
แต่ก่อนสัมเมื่อกี้บอกว่าพร้อมตอบเออ
บอกหมดพร้อมตอบหมดก็ตอบเหมือนกันแต่ว่าไม่บอกหมด
เออ อืมแฟนๆเขาก็ลุ้นว่าแบบ
มันจะเป็นเลขอะไรนะ
จะเป็นเลขมงคลหรือเปล่า
มันก็เป็นวันดีๆวันหนึ่งค่ะ ที่อยากจะให้ดอกไม้ซึ่งกันและกัน
เออ
แค่นี้เลยเหรอ
23เดือนหน้าอาจจะมีอีกไหมคะ
เออ
อา
ก็รอดูถ้าไปถึง
<laughs> ไปถึง
ไม่อยากให้ทุกคนคาดหวังอะว่าความสัมพันธ์มันจะอะไรยังไงอะว่าจะต้องยึดติดกับคู่คู่นี้หรือว่าคนคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมทุกคนยังเลิกกับแฟนเลยฉันจะแบบไม่มีเหตุการณ์แบบนี้บ้างไม่ได้หรอก
เออ แล้วหลังจากนี้มีทริปคู่ทริปอะไรอย่างงี้ด้วยกันไหมคะ
มีค่ะมีอยู่แล้วมันก็คือทริปสานสัมพันธ์
หืม
สานสัมพันธ์ให้ดีขึ้นเรื่อยๆใช่
ทริปกระชับมิตรกระชับรัก
เออ
กระชับสัมพันธ์
อืมๆก็ยัง happy เนาะ
เออก็กูถามคำถามบีบคอสุดๆ
เออ